นี่มันหูไปอย่างบัก
คิงเป็นใคร
แล้วนี่คิงเผาไอ้อย่างเนี่ย
เผาปก
แล้วคิงจื้ออย่าง
คำปก
หน้าฮีมาดำเกิงเดียวบ่ะ
เขาห้ามเป็นอี
ใช่อ่ะตากแดดเกิงเดียวก้า
คิงไปว่าไปเลยเนี่ยแล้วคิงไม้อย่างมาดูน่ะ
ห้าหลงป่า ห้าหาตั้งออกแบบป้าแล้วหาอยู่ๆหากับป้าอุโมงค์แล้วหากับบุญเข้ามาเอามาพ้นเนี่ย
ว่าไปเลยก็บ่ะ
เออ ห้าจะไปจู้หิงอย่างวะ แล้วหาคอแห้งมาเดียวเนี่ย หาแค่อยากกินน้ำอ่ะ ในหมู่บ้านมีน้ำหากินเนาะ
มี
หาขอกินน้ำเลยเถอะหาคอแห้งเมื่อเจ้าละ
เออเออเดี๋ยวคิงตัวให้มาไก่ๆน้ำมาใกล้ หน้าตาคิงบอกไว้ใจ หาว่าแล้ว
เนี่ยเนี่ยตางดีๆมียังมาเตียว ตางดีๆเนี่ยบัดเตียวไปเตียวลง
หามาหันหาโพกะคิง
เมาง้างอะกะ โอ้อาขอคิงง้างง้างกันเถอะยิงแบบปวดแขนกะ
เออห้าก็ปวดเหมือนกันนะ
เออไปข้าใจหิวน้ำ
มานี่อีมานี่ เอานี่ เนี่ยตู้เย็นบ้านหา โอ้คิงอะอยากน้ำแต่เนาะ
ชุ่มคอดีขนาดเลยว่ะ คิงนี่มันเด็ด บ้านมีกินเลยอ่ะ
มีกะ
เด็ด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 
ชิงห้อยอย่างมาเนี่ยไอ้อย่างอยู่ไหนนี่
กระเป๋าของเล่นฮะ เนี่ย
แล้วของเล่นคืออย่าง
ก็ของเล่นนะบ้านฮะเล่นอย่างอี นี่ วิธีเล่นเล่นอย่างอีแล้วก็อี
เออเออเออ เฮ้ย เฮ้ย
นี่มีแหมมานี่
โอ้
นี่มีเสียงด้วยนะป่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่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 ตัวนี้ยิง
เฮ้ยเฮ้ย
ใส่ใส่หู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 เนี่ยวางลงไปอ่ะปิดฝาปิดฝา
เออ
เออดีด นี่นี่เปิดฝาออกนี่ กำกุลเหรอ เฮ้ยเฮ้ยมันของเล่นมันมีเสียง มันมีเสียงอันนี้เพลงเพลงเพลง มูเนี่ยเป็นของเล่นของหา หาพวกมาตัว
อืม
เออเนี่ยหาใส่กระเป๋าหาเนี่ย
หาขอแลกได้ก็เอานี่แลกกระเป๋าคิง ขอขอเอานี่อันนี้แลกมา
เออบ่เอาไปได้ได้แลกอีไปได้สักเดือเออของอีมันต้องมีของแลกเปลี่ยนอย่างที่มันอันนี้ก้า มีก้ามีสีน้อยก้า
แล้วจะเอาอย่าง
มันแลกควายทิ้งได้หรอ เนี่ยมดเนี่ย
เออเออเออไปเลยเออเออเออ
แลกควายเนี่ย เอาเหรอ
เอาเอาเอา
โอเค เดี๋ยวเอาไปเลยฮะโยฮือหาควายปิ๊กบ้านเนอะ
โอเคไปเลย
ไปเนอะคำปก ไว้อยู่ว่างจะมาเอวหาไม่
มาของเล่นชิ้นต่อไป โอ้ โหยังมีอย่างสักอย่าง แล้วมันเอาของเล่นมันนี่เข้าได้ได เออไอ้วอกเนี่ยแล้วก็ลืมถามชื่อมัน เล่าควายหาไปหมด เออไอ้วอกมาให้ก่อน